ของเช้านี้นะ ย้ำนะคะว่าเป็นคณะสุดท้ายของเช้านี้แล้วนะคะจนท่านพ่อเมืองของเราได้กล่าวปิดงานตอนสุดท้ายเลยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรของเราท่านบุญธรรมเลิศสุขศรีเกษมค่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกหลานชาวจังหวัดยโสธรจนคณะสุดท้ายจนกล่าวปิดงานจริงๆนะคะปีที่แล้วนะท่านพ่อเมืองมาให้กำลังใจลูกๆของเราเต็มที่เลย ถ้าท่านชอบอกชอบใจขอเสียงปรบมือนะคะปรบมือดังๆให้กับวัดศรีธรรมราม สุดยอดจริงๆค่ะ โอ้ ละนอ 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 มา หอแล้วปีใหม่ของเฮา มา หอแล้วปีใหม่ของเฮา เพิ่นมาเอาบุญบั้งไฟบ่ขาดเพิ่นมาเอาบุญบั้งไฟบ่ขาด ท่านนักปราชญ์เขาแก้โบราณ เขาแก้โบราณน้ำน้ำนานจากผาแดงนางไทย น้ำนานจากผาแดงนางไทย อดปีใหม่ เดือนห้าเดือนหก อดปีใหม่เดือนห้าเดือนหก ฝนบ่ตกแห่บั้งไฟเมือ ฝนบ่ตกแห่บั้งไฟเมือแม่ลงไฟ ก็เจอ ฝนลงมา ลงมา เจ้า กันส้มเกิน กันส้มเกินบังไฟเมืองบังไฟแสน บังไฟเมืองบังไฟแสนสู่คะแนนสวยงามอ่องจอง คะแนนสวยงามอ่องจอง สุดยอดเลยนะคะให้กำลังใจด้วยการปรบมือดังๆให้กับคุณวัดศรีธรรมด้วยนะคะ จังหวะช้าจังหวะเร็วนะเป็นไปตาม วิถีชีวิตของเราชาวยโสธรนะคะเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลทำนาฝนฟ้าต้องตกต้องตามฤดูกาลเราจะต้องมีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นทุกปีนะคะ เป็นการส่งสัญญาณให้พญาแถนได้รับทราบว่าณเวลานี้จุดนี้นะคะต้องส่งฝนลงมาให้กับเราชาวยโสธรเพื่อที่จะทำไร่ทำนาแล้วนะคะ Amazing Yasothon is modernizing in a hurry, but the traditional of fun, sun food and smiling face are the entirely exotic as ever. Here are just a few reasons to explore this truly amazing town. Pomp and circumstance and often spectacularly with Yasothon Rocket Festival is the best festival in the northeast of Thailand. We also welcome all of The tourists come to joy and fun with our festival every year on the second week of May. And tomorrow, please don't forget, uh, forget that we have got the launching day. We have got the biggest launching day in Yasothon at Phaya Saen Public Park. You will see more exciting. For today is only the procession day, but tomorrow is the, uh, the launching day, so exciting too much. Welcome there. หลังจากขบวนคุ้มวัดศรีธรรมารามนะคะประกวดบั้งไฟสวยงามผ่านไปนะคะในลำดับถัดมาท่านจะได้ชมขบวนแห่บั้งไฟโบราณที่ยิ่งใหญ่ตระการตาไม่แพ้ขบวนบั้งไฟสวยงามในตอนเช้านะคะจะเป็นขบวนประชารัฐยโสธรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะซึ่งนำโดยท่านผู้เมืองของเรานะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรข้าราชการนะคะประชาชนในเก้าอำเภอด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมในขบวนในลำดับถัดไปนะคะซึ่งรายละเอียดของขบวนประชารัฐก็จะประกอบด้วยข้าราชการพ่อค้าภาครัฐเอกชนตัวแทนสาวงามจากทุกอำเภอเก้าอำเภอด้วยกัน การรำก็จะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะท่านรอรับชมความตระการตาของคณะของประชารัฐได้ในลำดับถัดไปจากคุ้มวัดศรีธรรมารามนะคะซึ่งตอนนี้ท่านได้รับชมอยู่ตอนนี้ก็เป็นความสวยงามของคุ้มวัดศรีธรรมารามนะคะซึ่งกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่จุดที่สองคือหน้าธนาคารกสิกรไทยค่ะ อ่านี่เป็นบั้งไฟเอหรือบั้งไฟสวยงามของคุ้มวัดศรีธรรมารามนะคะก็วิจิตรการตาไม่ต่างจากคุ้มวัดอื่นนะคะ มีพญานาคพ่นน้ำอยู่ด้านบนนะคะมีวิมานพญาแถนประดับประดาสวยงามนะคะเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะร่วมถ่ายภาพท่านสามารถตามไปยังจุดที่สองนะคะคือหน้าธนาคารกสิกรไทยจุดที่สามหน้าธนาคารธกสและจุดสุดท้ายคือวัดกลางศรีไตรภูมินะคะก็ยังมีขบวนรีวิวยังไม่เสร็จสิ้นนะคะจะมีพญาคางคกหรือพญาคันคากนะคะซึ่งเป็นตำนานก่อนที่จะมีงานบุญบั้งไฟของเรานะคะ อ่า